ภาษาศาสตร์เชิงประวัติเรื่องของทฤษฎีที่ว่าด้วยเรื่องที่ภาษาศาสตร์เรียกว่าเป็น proto language เป็นเป็นภาษาศาสตร์เป็นภาษาดั้งเดิมนะฮะ ผมแปลจนเสร็จภายในเวลาไม่กี่เดือนนะครับแล้วก็ออกมา จนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจทฤษฎีเรื่องของพวก ภาษาดั้งเดิมนะฮะทั้งที่แปลมันออกมาได้นะฮะ แต่โดยผ่านงานแปลอย่างของอาจารย์ไมเคิลวิครีเนี่ยมันทำให้ มันก็เท่ากับเป็นการ เรียนรู้นะครับข้อถกเถียง เกี่ยวกับจารึกหลักหนึ่งมากขึ้นนะครับรวมทั้งเข้าใจนัยยะสำคัญทางการเมืองของหลักฐาน แล้วก็งานเขียนประวัติศาสตร์นะครับโดยเฉพาะยิ่งในกรณีของประวัติศาสตร์ไทยนะครับ โดยผ่านการแปลงานงานของอาจารย์วิครีผมคิดว่าได้ช่วยขยาย ขอบเขตความรู้ของผมเกี่ยวเรื่องของ ข้อถกเถียงที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งนะครับในการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับซึ่งอันนั้น เราคงปฏิเสธไม่ได้ ทีนี้มาในส่วนงานของอาจารย์เบนนะครับ ผมได้รับมอบหมายให้ให้แปลบทเดียวนะครับอันที่จริงก็ส่วนใหญ่ก็จะได้รับแจกไปคนละบทนะฮะตอนแรกๆผมก็ยังท้วงอาจารย์ชาญวิทย์ว่า อย่างนี้ก็ชิบหายสิอาจารย์ คือคนที่ชิบหายคือคนซึ่งเป็นบรรณาธิการใช่ไหมครับที่จะต้อง บรรณาธิการ สำนวนแปลนะครับของคนทั้งหมดประมาณเก้าคนสิบคนนะครับแล้วเพื่อที่จะให้ภาษาทั้งหมดมันมันร้อยเข้ากันได้ รวมไปถึงการตัดสินใจใช้คำ นะครับในภาษาไทยสำหรับศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งผมก็เข้าใจว่าแต่ละคนก็คงมีวิธีที่จะใช้ศัพท์ที่มันแตกต่างกันไปนะฮะแต่ท่านอาจารย์ชาญวิทย์ก็ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับท่านคิดว่าจะทำให้มันออกมาได้เร็วนะครับซึ่งในท้ายสุดมันก็เร็วนะครับมันใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ปีกว่าเองนะ เออโอเค เออประสบการณ์ผมในการแปลงานของอาจารย์ เบนคราวนี้เนี่ยผมคิดว่า เป็นงานแปลที่ยากนะครับสำหรับผมนะครับ ยากมากๆในระดับเดียวกับเมื่อตอนที่ผมแปลของอาจารย์วิครี นะครับแต่ว่ายากเป็นคนละอย่างนะครับ เหมือนกับทุกครั้งคือเมื่อตอนที่ผมมีโอกาสได้อ่านงานบางตอนของอาจารย์เบน ผมไม่เคยอ่านจนจบเล่มนะครับต้องขอสารภาพอาจารย์เบนอาจารย์เบนอย่าโกรธผมแล้วกัน แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเข้าใจว่าทำไมอ่านไม่ไม่จบทั้งเล่มนะครับ คือ ตอนอ่าน เฉยๆเนี่ยนะครับอ่านเพื่อทำความเข้าใจกับมันอ่านไม่ใช่เพื่อที่จะมาแปลนะครับ ซึ่งนานมาแล้วเนี่ยก็คิดว่าเข้าใจ นะครับเข้าใจประเด็นต่างๆเข้าใจข้อเสนอหลักนะครับแต่พอถึงตอนลงมือแปล นะครับ พบว่ามันยากกว่าที่คิดมากนะครับ เอ่อผมคงจะเอ่อ ขออนุญาตพูดถึงความยากสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเลย นะครับอย่างที่ใครๆคงได้เห็นกันถ้าใครได้มีโอกาสอ่านงานของอาจารย์เบนสักห้าหน้าสิบหน้า บทหนึ่งสามบทหรืออ่านทั้งเล่มก็แล้วแต่ นะ งานชิ้นนี้เป็นการศึกษาเปรียบเทียบอย่างกว้างขวางนะครับผมเน้นคำว่ากว้างขวาง ในเรื่องของการกำเนิดการก่อตัวแล้วก็การแพร่กระจายของความคิดที่เกี่ยวกับชาติในฐานะที่เป็นชุมชนจินตกรรมนะครับแล้วก็ การก่อตัวการแพร่กระจายของความคิดเกี่ยวกับเรื่องของชาตินิยมนะครับเป็นการพิจารณาเรื่องของชาติและชาตินิยมที่เกิดขึ้นใน ภูมิภาคต่างๆของโลก นะครับดูเหมือนว่าไม่มีทวีปไหน อาจจะมีแอนตาร์กติกานะครับอาร์กติกอะไรแบบนี้ที่ อาจารย์เบนอาจจะไม่เจอ imagined community ตรงนั้นนะพวกพวกเพนกวินอาจจะมีพวกแมวน้ำอาจจะมีแต่ว่าอาจารย์เบนอาจจะเข้าไม่ถึง นะครับอาจจะมีเพียงแค่สองที่เท่านั้นที่อาจารย์เบนไม่ได้เข้าไปแตะนะครับในในสองทวีปนั้น แต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ยงานของอาจารย์เบนนี่ของอาจารย์เบนเนี่ยครอบคลุมไปหมดนะครับทุกทวีปเลยนะฮะ ซึ่ง ในด้านหนึ่ง มันก็ทำให้เราได้เห็นความรอบรู้กว้างขวางและความอุตสาหะอดทนนะครับทางวิชาการอย่างสูงของอาจารย์เบนเองนะครับแต่สำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ยเมื่อลงมือทำงานแปลชิ้นนี้เนี่ย ความรอบรู้ของความรอบรู้อย่างกว้างขวางของอาจารย์เบนเนี่ยกลับสร้างปัญหานะครับในการทำความเข้าใจและในการแปลนะครับอย่างมากเพราะผมมีความรู้พื้นฐานก็แต่เฉพาะประวัติศาสตร์ไทยนะครับแล้วก็บางส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกนะครับอินเดียสมัยใหม่นะครับแต่ก็ไม่ได้มากมายนักนะมีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ยุโรปตะวันตกประวัติศาสตร์อเมริกัน นะครับน้อยมากนะครับและมีความรู้เท่ากับศูนย์นะครับในเรื่องของยุโรปตะวันออกนะครับในเรื่องของละตินอเมริกา ในเรื่องของตะวันออกกลางในเรื่องของเอเชียไมเนอร์หรือเอเชียตะวันออกก็แล้วแต่ตะวันตกก็แล้วแต่หรือโดยเฉพาะยิ่งในกรณีของแอฟริกานะครับ ตอนที่อ่านครั้งแรกๆนะครับ ก็พอ ก็พอกล้ำแกล้มนะครับชื่อไหนเรื่องไหนที่เราไม่รู้ก็ข้ามไปนะครับ ศัพท์แสงเฉพาะ ซึ่งนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่ผมจะ ยกตัวอย่างเฉพาะในส่วนที่ผมแปลเนี่ยนะครับ ที่เราไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเราก็พยายามทำความเข้าใจครับจากตัวบริบทข้างเคียงนะครับจากตัวประโยคจากจากตัวแนวคิดหลักในนั้นนะครับก็พอถูไถไปได้นะครับ แต่พอ ต้องนั่งลงมือแปลจริงๆเนี่ยก็พบว่า เราไม่เข้าใจนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจในในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นมันก็จะทำให้เราไม่สามารถจะแปลมาทั้งหมดได้เลยนะฮะ ก็เลยทำทำไมต้องหาความรู้จากหนังสือต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นของจีนของญี่ปุ่นของอินเดียยุโรปตะวันตกยุโรปกลางยุโรปตะวันออกลาตินอเมริกาเอเชียตะวันตกแอฟริกาอย่างเช่นในบทที่หกที่ผมแปลเนี่ยนะครับ ดูเหมือนว่าแตะไปทุกทวีปเลยนะครับ เพียงแค่ประมาณสามสิบหน้าในบทที่หกที่ผมรับผิดชอบที่จะต้องแปลนะครับ ไม่เพียงแต่ความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์แต่ยังรวมถึงวัฒนธรรมในความหมายทั่วๆไปด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าต้นฉบับบทที่หกที่ผมรับมอบหมายนะครับซึ่งมีความยาวประมาณสามสิบหน้า ผมใช้เวลาแปลแปลหยุดหยุดอยู่ประมาณหกเดือนนะครับกว่าจะเสร็จนะครับ ยังโชคดี นะครับตรงที่ว่า มาถึงณ เมื่อสามปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดเมื่อตอนที่ผมแปลแล้วก็ส่งต้นฉบับให้อาจารย์ชาญวิทย์ไปเนี่ย มันเป็นช่วงซึ่งเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะครับมันมัน มันพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว นะครับจนผมสามารถจะนั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็เมื่อติดขัดเมื่อเมื่อติดขัด คำอะไรชื่ออะไรศัพท์ตัวไหนไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่จะเป็นภาษาสลาฟภาษาเยอรมัน ภาษาสเปนโปรตุเกสเนี่ยผมก็สามารถจะคลิกนะครับเพื่อเช็คผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปห้องสมุดเข้าไปในห้อง reference เพื่อที่จะเช็คเรื่องพวกนี้นะครับ นับว่าโชคดีมากกว่าเมื่อตอนที่ผมแปลงานของอาจารย์ไมเคิลวิทรีหรือแปลงานของมิมิเนียนนะครับ มาก นะที่สำคัญอาจารย์เบนก็ยัง คอยให้คำแนะนำนะครับเวลามีปัญหามีคำถามอะไรก็ส่งอีเมลไปถามอาจารย์หรือบางทีอาจารย์ก็ทำออกมาเป็นชุดนะครับผ่านมาทางท่านอาจารย์ชาญวิทย์ที่จะอธิบายนะครับ เรื่องบางเรื่องนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าปราศจาก ความช่วยเหลืออะไรแบบนี้เนี่ยการแปลครั้งนี้ก็คง เป็นไปไม่ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับที่ผมจะยกตัวอย่างเฉพาะในบทของผมเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งซึ่งผมหา ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเนี่ย นะฮะนี่เป็นคำต่างๆเพียงแค่ไม่กี่หน้านะครับที่ ผมเจอแล้วผมก็เกิดมาไม่เคยเห็นนะครับศัพท์พวกนี้นะฮะ ศัพท์บางศัพท์ในท้ายสุดท่านอาจารย์เบนก็อีเมลอธิบายศัพท์มานะครับหลายหลายคำ แต่อีกหลายหลายคำก็ได้รับคำตอบนะครับจาก พวกเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตนะครับที่เราใช้ใช้ไปนะครับ ทีนี้ ความยากอย่างที่สองนะครับคือเรื่องของสำนวนภาษาของอาจารย์เบนนะครับ อีกเหมือนกันนะครับตอนที่เราอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านไปก็เราก็ สนุกนะครับ ภาษาอาจารย์เบนไม่ใช่ภาษาที่ในแง่หนึ่งไม่ใช่ภาษาที่ยากในความหมายว่าอาจารย์เบนไม่ค่อยได้ใช้ศัพท์อะไรที่มัน ที่ต้องปีนภูเขาเพื่อที่ทำความเข้าใจนะครับ แต่ แต่ที่มันยากนะครับคือ ในส่วนนะครับที่เป็นสำนวนภาษาของอาจารย์เบนเนี่ยเป็นสำนวนภาษาซึ่งแฝงในที่ทั้งเย้ยหยันทั้งเสียดสีแดกดัน นะครับเป็นสำนวนที่ ทั้ง แสบๆคันๆนะครับแล้วก็มีความแหลมคมนะครับ คนที่อ่านงานของอาจารย์เบนมาคงเห็นด้วยกับผมนะครับ ทีนี้แต่ที่ อย่างที่บอกนะครับคือสำนวนภาษาแบบนี้เนี่ยของอาจารย์เบนเนี่ยไอ้ตอนที่เราอ่านเนี่ยเราเข้าใจ นะครับ หลาย หลายช่วงหลายตอนเนี่ยอ่านไปก็นั่งยิ้มไปหรือไม่ก็หัวเราะไปนะครับ แล้วผมคิดว่านี่เป็นเสน่ห์และเป็นพลังในภาษาของอาจารย์เบนนะแต่พอมานั่งแปลจริงๆเนี่ยนะครับ สำนวนภาษา ที่ เสียดสี แบบ ตามแบบของอาจารย์เบนเนี่ยนะครับ มันกลายเป็นปัญหาขึ้นมาว่าเราจะถ่ายทอดมันออกมาเป็นสำนวนภาษาไทยที่เป็น ที่มันลื่นไหลแล้วก็เสียดสีในระดับเดียวกันเนี่ยนะครับได้อย่างไรนะครับอันนี้เป็นเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผมมากนะ ผมเองโดยปกติทั่วไปก็จะแปลเป็นสำนวนภาษาที่ค่อนข้างจะเป็นทางการนิดหน่อยนะครับ อันนี้หมายว่าโดยธรรมชาตินะครับแต่ว่าพอมาแปลอาจารย์เบนก็เลยต้องพยายามที่จะคิดหาสำนวนที่จะ ให้มันแดกดันในระดับเดียวกันออกมาให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหากอ่านอ่านบทที่ผมแปลคือบทที่หกเนี่ยแล้วพบว่ามันแข็งทื่อนะครับมันไม่ สามารถจะสื่อ นัยยะทั้งหมดให้เข้าใจได้เนี่ยนะครับขาดสีสันนั้นมีชีวิตชีวาไม่สะใจจิ๊กโก๋แบบ ต้นฉบับภาษาอังกฤษของอาจารย์เบนก็ต้องกราบขอใจกราบขออภัยอาจารย์เบนแล้วก็ผู้อ่านนะครับทุกท่านไปด้วย แต่อันที่จริงเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ต้องขออภัยอาจารย์เบนก็ได้นะครับเพราะอย่างที่อาจารย์เบนเองก็ดูจะปรงๆนะครับทำใจยอมรับอันนี้อยู่ในบทสุดท้ายนะครับของอาจารย์เบนเนี่ย ที่จะทำใจยอมรับว่านักเขียนจะสูญเสียหนังสือของเขา หรือของเธอไปในทันทีที่หนังสือเล่มนั้นตีพิมพ์มาและเข้าสู่ปริมณฑลสาธารณะนะครับรวมทั้งได้ยกภาษิตภาษาละตินนะครับที่แปลมาเป็นภาษาไทยได้ว่าการแปลคือการทรยศหักหลังนะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออาจารย์เบนเข้าใจนะครับความจริงเกี่ยวกับการแปลแบบนี้ ก็อาจจะไม่ต้องขออภัยอาจารย์เบนนะครับแต่ขออภัยอาจารย์ท่านผู้อ่านทั้งหลายนะครับ โอเคนั้นนั่นเป็นประเด็นแรกผมมีประเด็นสั้นๆอีกประเด็นหนึ่ง อย่างที่ท่านพิธีกรได้พูดไปในตอนเริ่มเปิดรายการนะครับ ที่พูดถึงว่าอธิบายว่าทำไมต้องใส่ เนคไทสีเหลืองใช่ไหมครับ คีย์ทั้งหมดก็มาจาก คำโปรยปกหลังใช่ไหมครับที่ ที่บรรณาธิการนะครับยกออกมานะครับพิมพ์ไว้ตรงปกหลังเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของสำนวนภาษาแบบแสกๆคันๆนะครับแบบเสียดสีถากถางของอาจารย์เบน ผมสงสัยว่าอาจารย์เบนเขียนท่อนนั้นเนี่ยเป็นเพราะ ผมก็แต่ว่าผมเป็นคนแรกที่ส่ง ต้นฉบับและอาจารย์เบนได้อ่านและอ่านสำนวนภาษาที่ผมแปลไป ซึ่งมันเป็นภาษาแบบที่อาจารย์เบนเรียกว่าศักดินาคือ เต็มไปด้วยราชาศัพท์นะฮะ อาจารย์เบนก็เลย หยิบขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะฮะ โอเคนี่เป็นตัวอย่างสำนวนภาษาที่อ่านแล้วเนี่ยผมนั่ง หัวเราะนะครับแล้วก็ เที่ยวไปให้ใครใครอ่านว่าโอ้โหอาจารย์เบนนี่แปลกจริง นะฮะ ใช่ไหมที่อาจารย์เบนจบลงประโยคเด็ดของอาจารย์ว่าด้วยความประวัติแกมหรรษาผู้เขียนจึงเฝ้ารอที่จะได้เห็น Imagine Communities ฉบับแรกที่แปลออกมาแบบกษัตริย์นิยมใช่ไหม เพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมคิดว่าน่าสนใจ น่าสนใจไงครับ คือตอนที่ ผมมาลองคิดในมุมกลับเนี่ย ว่า เออมันเป็นไปได้ไหมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสมมุติว่า โลกนอกวัฒนธรรมไทย โลกนอกภาษาไทย จะได้มีโอกาสอ่าน Imagine Communities ฉบับกษัตริย์นิยม นะครับเป็นภาษาอังกฤษ นะโดยการแปลกลับจากภาษาไทย นะไปเป็นภาษาอังกฤษ ด้วยสำนวนภาษาที่เป็นกษัตริย์นิยมแล้วมันจะเป็นยังไง นะฮะด้วยการรักษาจิตวิญญาณกษัตริย์นิยมแบบไทยๆนะฮะที่ พวกเรานะครับซึ่งเป็น รุ่น ลูกศิษย์หรือว่านักวิชาการรุ่นหลังของอาจารย์เบนเนี่ยได้พยายาม ถ่ายทอดเป็นภาษาไทยใช่ไหมฮะเป็นสำนวนภาษาแบบกษัตริย์นิยมเนี่ยกลับไปเป็นสำนวนภาษากษัตริย์นิยมที่เป็นภาษาอังกฤษ และให้คนทั้งโลกได้อ่าน ก็ผมคิดว่ามันก็คงเป็นประสบการณ์ที่แปลก แบบหนึ่งนะผมเองความรู้ภาษาอังกฤษอย่างดีก็เป็นแบบงูงูปลาปลานะครับหรือว่าแบบภาษาอังกฤษ